คุณตามเสียตามจากภาษาหรือไม่เจอเรือในสกัดของโค้ชไพลินเกิดน้อยร่องน้ำแดงพิจิตรนาวาเขลางเก้าร้านโฆษณาเอาเลยเว้ยไม่รู้ใครเป็นใครตัดกันนัวเนียนัวเนียระยะทางมันไกลประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรเจ็ดเซนติเมตรหายเบียดกันมาหายเบียดกันมาไอ้น้องตั๊กป่านี้ขนมมะแกงเดี๋ยวอะเปรี้ยวนะจะบอกให้
ครับพิจิตรครับ ลำปางครับลำปางครับ ลำปางครับลำปางครับ
ดูสิว่าระยะทางมันไกลหัวใจต้องใหญ่กว่าตับและแล้วและแล้วคู่นี้ผลจะออกมาเป็นยังไงทั้งคู่ต้องไปให้ถึง
ลำปางครับลำปางครับ
ทั้งคู่ต้องไปให้ถึงดูสิว่าพิจิตรนาวา
ลำปางครับเขลางครับเขลาง
พิจิตรนาวาเขลางนครเก้าล้านโฆษณาหิวเจ๊หน่อยให้การสนับสนุนส่วนเจ้าแม่เพชรดาราบอกว่ามาม่ามาม่ามาม่าอร่อยอร่อยกินผัวอร่อยยันเมียกินเมียอร่อยยันผัวดูสิว่าเที่ยวนี้เรือนี้เจ้าแม่เพชรดาราจะตามทันหรือไม่ทัน เอาละครับทันไม่ทันไม่รู้ดูด้วยสายตาลองน้ำที่แกพิจิตรนาวา
เอานำครับ พิจิตรนาวาพิจิตรนาวาครับพิจิตรนาวานำครับโอ้
โฆษณาจะหนีชนะว่ากันดู
พิจิตรนาวาแซงนำนำเยอะครับนำเยอะเอาแต่ก็ไม่แน่นะ เอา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 แซงไป
เดียว
แซงไปพิจิตรนาวาเอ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 อเออเออเออ
สวัสดีดูสิว่าสิงห์ลากรรมการจากท่าสุดจะหยุดท้ายก่อนหรือไม่จะหยุดท้ายก่อน
เอาเจ้าเจ้าเจ้า
โดนเชือกแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้มองตามสายตาพิจิตรนาวาเขลางนครเก้าล้านโฆษณาได้ท่าได้ทีเรือตาหวานจากบ้านอู่ของไพลินเกิดน้อยก็ดึงสโตกโยกหนีหนีเข้าเส้
แดงเนาะได้เนาะ
น ชัย
ไม่ทันเนาะแดงได้เนาะ แดงแดงได้พิจิตรนาวา
ครับกรรมการ กรรมการว่าอย่างไรเราว่าอย่างนั้นครับเดี๋ยวรอสักครู่
<laughs>
ไม่
กรรมการจะ
ไม่
พิจิตรนาวา
ตัดสิน จนกว่าจะกรรมการจะตัดสินนะครับ
ครับก็นะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกาศผลกันครับ ล่องน้ำแดง
พิจิตรเอา
พิจิตรนาวาเหรานครเก้าล้านโฆษณาชนะในเที่ยวนี้นะครับตอนนี้เข้าข่ายสามลำแล้ว